เออมีเยลลี่ลูกตากี่อันเนี่ย ทำไมเยอะมากเลย ส่วนฉันได้แค่ลูกตาอันเดียวเอง แล้วมันไม่ตลกสักนิด มันไม่ตลกเลยนะ เอานี่ไป ถึงมันจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยสุดๆ ฉันว่ามีล่าอารมณ์ไม่ดีละฉันว่าการแกล้งของฉันทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น หวังว่ามันดูไม่โหดร้ายเกินไปนะสำหรับเธอ แต่ฉันว่ามันตลกเป็นบ้าเลย เมล่าดูสิว่าฉันทำอะไรลงไป มันเจ็บมาก ตาของฉันมันหลุดออกมาแล้ว อะไรกัน โอ้ยตาย มันสยองสุดๆ เอามันออกไปจากฉัน พวกเธอทำอะไรกันอ๋อฉันหายใจไม่ออก เมล่าเธอเพิ่งทำให้จูลี่ติดคอ เธอหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยยัง นี่มันอร่อยจังเลยอ๋อแต่ลูกตามาจากไหนกัน น่าขยะแขยงสุดๆเลย หลังจากการแกล้งบ้าๆการกินลูกเยลลี่อร่อยๆก็จะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ
Okay.
เห็นด้วย ฉันก็อยากกินขนมของฉันแล้ว ดูสิว่าลูกตาของฉันมันใหญ่แค่ไหน อเล็กซ์ นายรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ฉันกินของนายแทน ไม่ล่ะ ฉันจัดการของฉันได้ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันบ้างล่ะ งั้นแบ่งให้ฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะไม่ให้ใครอะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นทุกอย่างรอบตัวเลยอาอเล็กซ์หลายตา ทำไมทุกคนถึงได้ขนมเยอะจัง แต่ฉันได้ช็อกโกแลตทวิกซ์แค่อันเดียวเอง หวังว่าอย่างน้อยมันต้องอร่อยมากๆ เออ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะ ลากทิ้งใส่ฉันได้แล้ว เธอคร่ำครวญอะไรนักหนา เธอทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆไม่ได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่จะแบ่งช็อกโกแลตเป็นหลายๆชิ้น เลื่อยไฟฟ้าจะช่วยฉันได้ หวังว่าอเล็กซ์จะไม่ร้องไห้อีกนะ เอานี่ไปทวิกซ์อย่าตัดพวกเราได้เลื่อยไฟฟ้านะ พวกเธอไม่จำเป็นเลื่อยไฟฟ้าสำหรับช็อกโกแลตเท่านั้น นี่มันน่ากินมากเลย โอ้ให้ตาย นี่มันคือทวิกซ์ที่อร่อยที่สุดเลย ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มกินได้ ดีจัง ดีมากๆเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง เธอรู้ไหมว่าช็อกโกแลตควรกินคู่กับอะไร นมยังไงล่ะ
Oh.
เออทำไมทุกอย่างถึงมาโดนหน้าฉันตลอดเลย ฉันรู้แล้วมันต้องอร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตทวิสกับนม สวรรค์ของคนชอบกินช็อกโกแลตเลย นี่แหละลงตัวสุดๆ นมกับช็อกโกแลต ฉันไม่อยากให้ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ อเล็กซ์ เธอน่าจะเริ่มกินได้แล้วนะ
Okay.
ฉันเพิ่งนึกอะไรดีๆออก แน่นอน ว่าช็อกโกแลตเฉยๆมันก็อร่อย แต่มันน่าเบื่อเกินไป มาสร้างตึกสูงๆกันเถอะ มันเจ๋งกว่าเยอะเลย นูเทลล่าจะเป็นกาวที่เยี่ยมไปเลย ว้าว อเล็กซ์ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสร้างตึกได้ แน่นอน ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ฉันหวังว่าตึกมันจะทำลายสถิติอะไรสักอย่างนะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับมัน
Oh!
แต่มันน่ากินมากเลย เรามากินกันดีกว่า
Oh no!
เออเออพวกเธอทำอะไรนะตึกกำลังสั่นเธอทำมันล้มแล้ว เออ อเล็กซ์ พวกเราขอโทษนะ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยเกินห้ามใจ ไม่เป็นไร มองกันนกช่วยฉันได้ แต่ก็ช่างตึกมันเถอะ
Oh.
ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบมาเป็นภูเขาเลย และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน ใช่เธอได้เยอะมาก แต่ฉันได้แค่อันเล็กกระจิดเดียวเอง ฉันแทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีแว่นขยายน่าจะช่วยได้
Oh. Nice.
จริงๆมันดูน่ากินมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ เรามาทดสอบดูกันเถอะ อร่อย แต่มันเล็กแบบเล็กมากๆเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันกำลังหิวพอดี
Oh.
ใครเขาปิดกระป๋องกันแบบนี้นะ ไม่มีใครเปิดได้แน่ๆ ถ้าไม่มีตัวช่วยพิเศษแบบนี้ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้ว ฉันจะแสดงให้ทุกคนดู และพวกเธอจะได้เรียนรู้วิธีกินมัน งับอร่อย เออเออเออใช่ มันฝรั่งทอดกรอบพวกนี้มันล่อตาล่อใจสุดๆเลย และในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ย้ำย้ำ โอ๊ย หยุดนะ มันเจ็บ โทษที แต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนมพวกนี้มันดีมาก หยุด และหมวกกันน็อกจะช่วยฉันได้ ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และฉันจะสอนบทเรียนให้เธอได้รู้ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถล่มตึกมันฝรั่งทอดกรอบด้วยรสนี้ มันอร่อย แต่มันหนักมากเลย ไม่เอาบรอกโคลี เม็ดประหลาดประหลาดนี่คืออะไร และรสชาติมันก็ ชวนอ้วกสุดๆ แต่ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันปลูกมันและดูแลมัน มันก็จะงอกมาเป็นอะไรอร่อยๆ เธอปลูกแต่พวกเราทรมาน เลิกคำควรนะ แล้วนานแค่ไหนที่ฉันต้องรอให้มันโตนะ โตสักทีสิ โต แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจัดการกับบรอกโคลีของเธอแล้ว กลิ่นเหม็นเขียวของมันทำให้ฉันอยากอ้วก เอ่อ เหมือนมีใบหญ้าอยู่ในปากของฉันเลย ในปากของฉัน กลิ่นมันแย่สุดๆ ฉันต้องดื่มอะไรสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่ต้องการน้ำให้ต้นไม้ของฉัน
What?
โอ้พวกเธอ มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสั่น หวังว่ามันปลอดภัยนะ ฮะ จูลี่ เธอปลูกบรอกโคลีให้ตัวเอง ใช่ มันงอกออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็ต้องกินมัน เอาให้ตาย ไม่จริง เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ไม่ ไม่เลย เหม็นเขียวสุดๆ แล้วก็หยุดหัวเราะได้แล้ว มิล่าตาเธอแล้ว ไม่ ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีอันมหึมานี่ บางทีก็แค่เอามันทิ้งไปสิ ดูนั่นสิมิกกี้เมาส์ ไหน พวกเธอนี่เซ่อจริงๆ ตอนนี้เราต้องรีบโยนบรอกโคลีทิ้งไป
Hmm.
หยุด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ ไม่หรอก ฉันจะรับบรอกโคลีทั้งหมดไว้ ฉันกินหมดแล้ว และนี่คือส่วนที่เธอโยนทิ้งไป ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก เพื่อนไม่โกงกันหรอก ดังนั้นกินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันขอหมุนวงล้อก่อนนะ ฉันโชคดีอะไรขนาดนี้ ฉันชอบไส้กรอกมากๆเลย เจ๋งไปเลย และฉันก็ได้มันมา ไส้กรอกอันเบอเริ่มเลย อืม น่ากิน งั้นมาดูกันว่าฉันจะได้ของอร่อยแบบไหน พวก ฉันอยากได้ของอร่อยๆบ้างไม่ใช่แมลงสาบน่าเกลียด บางทีอาจจะไม่สายถ้าจะหมุนอีกรอบ ไม่ ฉันไม่ยอมนะ เธออยากให้ฉันกินสิ่งน่ารังเกียจนั่นจริงๆเหรอ ดูสิ มันทั้งเหม็นและไต่ไปมาเยอะแยะไม่ ฉันไม่กิน ฉันกลัวพวกมันสุดๆ ก็ได้ ถ้าเธอไม่ทำตามวิธีง่ายๆ งั้นเธอต้องทำอะไรที่ยากกว่านั้น วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ไงล่ะ ไม่เอา ให้ฉันกินแมลงสาบเองดีกว่า แม้ว่า มันจะไม่เข้ากับพิซซ่าอร่อยๆของฉันสักนิด อ้ามันโจมตีมือฉัน ไม่ ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้นะ เอาให้ตาย จูลี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอก็ต้องกินไส้กรอกเหมือนกันนะ เห็นด้วยเลย ฉันว่าฉันจะทำฮอทดอกด้วยพิซซ่า ด้วยไส้กรอกแสนอร่อย ดูสิ ทั้งใหญ่ทั้งน่ากิน อืม นี่เป็นสิ่งอร่อยที่สุดที่ฉันกินวันนี้เลย ไส้กรอกมันเข้ากับรสชาติของพิซซ่าสุดๆเลย มันอร่อยกว่าฮอทดอกธรรมดาตั้งหลายเท่าแน่ จูลี่ เธอบังคับให้ฉันต้องกินของอร่อยที่อยู่ตรงหน้า ฉันไม่อยากกินจริงๆนะ เธอทำอะไรนะใครอนุญาตให้เธอกินไส้กรอกพิซซ่าของฉัน เอาฮอทดอกของฉันขึ้นมานะ เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ กินแมลงสาบของเธอไป ฉันไม่อยากกิน มันมีเยอะมากเลย และเหมือนมันอยากกินพิซซ่าของฉันมากกว่าอีก โอ้ยตาย มันมีกันเยอะมากจริงๆด้วย ออกไปจากตรงนี้นะ อย่างน้อยก็เหลือพิซซ่าให้ฉันกินสักคำ โอ้พวกมันแทบไม่เหลืออะไรให้ฉันเลย งั้นก็ยิ่งดีเลย
Hmm.
เธอเพิ่งกินแมลงสาบไป นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันว่าฉันมีบางอย่างอยู่ในปากอ้าออกไปนะ ปากมิล่าของตอนนี้เป็นอาณาจักรของแมลงสาบแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอหมุนเป็นคนแรกนะ
Okay.
สงสัยจังว่าฉันได้อะไรรอบนี้ เอาไม่นะ
Oh no!
ไม่เอาไส้เดือน ฉันจะมีความสุขมากกว่ากับหมากฝรั่ง โอ้เย่หมากฝรั่งฮับบ้ามาบ้า โอ้ตอนนี้ก็ถึงตาฉันหมุนวงล้อแล้ว อะไร นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมบางคนได้หมากฝรั่งแต่ฉันได้ตีนไก่ มันทั้งน่าเกลียดน่ากลัวและน่าขยะแขยง ใช่ ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด เธอรีบๆกินเลย โอ้เธอพูดถูก ฉันกำลังรออะไรอยู่ ถึงเวลาใส่หมากฝรั่งลงบนพิซซ่าแล้ว มันทั้งสวยทั้งน่ากิน แถมยังมีสีสันสดใสด้วย
Bingo!
โอ้โห สวยจริงๆเลย ทาดา เป็นไงบ้าง ฉันว่ามันออกมาเยี่ยมเลย ใช่ มันเยี่ยมมาก ไม่เหมือนตีนไก่
Oh.
แต่ก็นะ ฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้ว มิล่าต้องชอบแพรงครั้งนี้แน่ๆไงคนสวย อ้า นี่มันอะไรกัน ไม่ นี่มันเกินไปแล้วนะ มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่เอามาใกล้หน้าฉัน เอามันวางไว้บนพิซซ่าของเธอสิ มันควรอยู่ตรงนั้น ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันน่าจะได้เพลิดเพลินกับพิซซ่า แต่ตอนนี้ฉันต้องกินมันกับตีนไก่ เป็นไง จูลี่อร่อยไหม พิซซ่าน่าอร่อยไหมล่ะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ กินพิซซ่าของเธอซะ โอ้เธอพูดถูกอีกแล้ว ถึงเวลากินพิซซ่าแสนอร่อย มันเจ๋งสุดๆ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมากฝรั่งจะเข้ากับพิซซ่าขนาดนี้ มันดีมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย บางทีนี่น่าจะเป็นพิซซ่าที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินเลย ฉันว่าถึงเวลาเป่าลูกโป่งลูกยักษ์แล้ว ว้าว มันใหญ่มากเลย แต่ยิ่งลูกโป่งใหญ่ก็ยิ่งเสียงดัง เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะหมากฝรั่ง นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะกำจัดตีนไก่พวกนี้ กินพิซซ่าโดยไม่มันอร่อยขึ้นเยอะเลย จูลี่ เธอคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เธอพลาดแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างเลย และเธอจะต้องเจอกับกับวงล้อการลงทัณฑ์สำหรับความผิดของเธอ เอาไม่นะ ฉันขออะไรก็ได้ที่ไม่น่ากลัว เย้ ฝน นี่มันไม่เลวเลย อ้อแต่ถ้าเป็นฝนเป็นตีนไก่ล่ะ ฮ่าฮ่า อ้อช่วยด้วย ฉันถูกพายุตีนไก่ถล่ม จูลี่ เธอดูตลกมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันว่าของอร่อยอะไรรอฉันอยู่ โอ้เย่นี่สิ่งที่ฉันเรียกว่าโชคดี ถึงเวลาของเยลลี่ลูกตาแล้ว ไม่ใช่แค่กินมันอย่างเดียวนะ แต่เธอยังเล่นมันด้วย ดูสิมิล่านิ้วฉันมีลูกตา เอาล่ะหัวเราะพอแล้ว ถึงเวลากินลูกตาพวกนี้แล้ว เป็นไงบ้าง ดีไหม ดีสุดๆ ฉันมั่นใจกินกับพิซซ่าก็ต้องเยี่ยม ฉันก็อยากได้ของอะไรเหมือนกัน ปลาหมึก เอาไม่นะ นี่มันแย่จัง พวกมันทั้งเมือกทั้งน่าขยะแขยง ฉันนึกไม่ออกเลยพิซซ่าจะออกมาแย่ขนาดไหน คิดสิว่ามันจะแย่ขนาดไหน ใช่
You.
แน่แหละ ฉันเห็นอยู่แล้ว มันดูแย่มาก อี ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด แต่ฉันเชื่อว่าพิซซ่ากับเยลลี่ลูกตามันต้องเข้ากันสุดๆเลย มันทั้งดูน่าสนุกและน่ากิน อร่อยจัง น่ากินสุดๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันก็อยากกินเยลลี่สักอัน ฝันไปเถอะ เป็นฉันก็ยังอิจฉาตัวเองที่กินพิซซ่าที่อร่อยขนาดนี้ แถมตอนนี้ยังมีลูกตาจากปากของฉันด้วย ฮ่าฮ่าจูลี่เธอนี่ตลกจัง ฉันแค่อารมณ์ดีน่ะ มิล่าทำไมเธอไม่กินล่ะ ฉันนึกว่าเธอลืมไปแล้วซะอีก ฉันไม่อยากลองปลาหมึกพวกนี้เลย ฉันหวังว่ามันจะไม่ดูดฉันจากข้างในนะ
Ew, gross!
มิล่าที่น่าสงสาร แค่ดูฉันก็รู้สึกขยะแขยงแล้ว แน่นอน มันคือปลาหมึกนะ พวกมันมีเมือกด้วย จูลี่เธอคิดมันตลกเหรอ ไม่ มันไม่ตลกสักนิด เอานี่ไป โอ้นั่นมันอะไร เธอกล้าได้ยังไง ตอนนี้เธอก็ได้รู้ว่าปลาหมึกมันไม่ตลกสักนิด เธอไม่น่าทำแบบนั้นเลย รอก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะเอาพิซซ่ายัดปากเธอเดี๋ยวนี้ เธอหนีปลาหมึกไม่พ้นแล้ว เจ้าปลาหมึกเข้าไปเลยอ๋อนี่มันแย่สุดๆ จูลี่เธอใจร้ายมาก ฉันเปล่านะ ฉันก็แค่ทำเพื่อความยุติธรรม ฮ่ากินให้อร่อย มาตัดสินกัน ค้อนกรรไกรกระดาษ ฉันชนะ โอ้เย่ฉันชอบเฟรนช์ฟรายสุดๆเลย
Hmm.
เธอชอบแมลงสาบไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ จูลี่ รู้ไหมว่าการโกงมันไม่ดี หมุนวงล้อกลับไปที่เดิมนะ หรือเธออยากเผชิญกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ล่ะ ก็ได้ มันฝรั่งของฉัน แถมยังมีเยอะด้วย และก็มีกลิ่นหอมด้วย เราไม่ไหวที่จะกินพวกมันแล้ว โอ้จูลี่ตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ใช่เลย ฉันหวังมันจะออกมาอร่อยเหมือนกัน ขอให้ได้ของอร่อย ขอให้ได้ของอร่อย ไม่ ไม่นะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระเทียม มันเหม็นจะตาย แปลกจัง แต่ฉันยังไม่เห็นมันเลย แปลว่าฉันไม่ต้องกินกระเทียมสินะ ดูดีๆก่อนสิ มีกลิ่นมาจากที่ไหนสักที่ อ๋อ ทำไมต้องเอามาห้อยคอฉันด้วย ให้ฉันกินมันก็ได้ แต่ไม่ใช่เอามาแขวนคอฉัน ก่อนอื่นฉันต้องเอาเปลือกกระเทียมออกก่อน หืม
Hmm.
และฉันมีเครื่องมือพิเศษช่วยแล้ว เริ่มแรกเธอต้องเอากระเทียมใส่เข้าไป และแค่เพียงไม่กี่วิเปลือกก็จะหลุดออกหมด
Awesome!
ใช่แล้ว แบบนี้เลย และก็วางเป็นรูปสวยๆบนพิซซ่า อย่างเช่นรูปหัวใจ นี่เป็นความคิดที่เยี่ยมเลย งั้นฉันก็ใช้มันฝรั่งบอกความรู้สึกของฉันได้ ก็คือความสุขหน้ายิ้ม ดูสิหน้ายิ้มดีกว่าหัวใจเยอะเลย เอาแล้วไง เธอก็แค่ทำตามฉัน ไม่มีอะไรดีไปกว่ากระเทียมรูปหัวใจของฉัน ใช่ ตอนนี้เธอก็ต้องกินหัวใจนั่น เอาไม่นะ ฉันจะกินมันได้ยังไง หัวใจมันสวยมากๆเลย เธอนี่เจ้าเล่ห์ตลอดเลย ถึงเวลาแห่งวงล้อการลงทัณฑ์แล้ว เอาไม่นะ ฉันไม่โชคดีสักนิด ฉันไม่ได้กำลังจะกินพิซซ่าหน้ากระเทียม แต่ฉันต้องเอามาทำเป็นน้ำปั่น เรามีเครื่องปั่น เธอนี่โชคดีจริงๆ และฉันก็ลุ้นมากว่าจะออกมาเป็นยังไง ฉันว่ามันต้องเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน
Come on!
ถ้าฉันอ้วกมันเป็นความผิดของเธอมิลล่า และน้ำปั่นพวกนี้ต้องทำให้ฉันอ้วกแน่ๆ ใช่ มันดูน่าขยะแขยงมาก ในปากของฉันรู้สึกเหมือนถังกระเทียม
You!
ฉันจะกั้นไว้ไม่ไหวแล้ว อ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องมานั่งดมมันด้วยนะอ๋อฉันจะเป็นลมช่วยฉันที เอาไม่นะ กระเทียมทำมิล่าสลบไปแล้ว สยองสุดๆ ฉันอยู่นี่ ฉันไม่เป็นไรอ๋อ มีมันฝรั่งติดหน้าฉันด้วย เยี่ยมไปเลย เอกสารค่ะ เรียบร้อยเข้ามาเลย ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่เป็นนางฟ้า และเธอกำลังเดินมาหาฉันแล้ว
Uh.
โอ้พระเจ้า เธอสวยสุดๆ ว้าวดูเธอก่อนสิ สวยอะไรขนาดนี้ ในนี้มันร้อนจริงๆ นี่พาสปอร์ตค่ะ และตั๋วเครื่องบินก็อยู่ข้างใน ขอบคุณ อืม วันนี้ผู้ชายมองฉันไม่หยุดเลย ขอให้มีวันดีๆนะหนุ่มๆฉันต้องไปขึ้นเครื่องแล้ว ไปกันเถอะ บางทีเธออาจจะคุยกับเราก็ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พวกนายจะไปไหน เอาละหนุ่มๆเอาตั๋วพวกเธอมา เครื่องบินฉันอยู่นี่
What?
หุ่นดีมากไม่เหมือนฉันเลย ว้าว ในที่สุด ฉันเหนื่อยสุดๆกับการเดินไปมากับสิ่งนี้ อยู่นี่ไงลูกรักของฉัน แม่คิดถึงพวกเธอมากๆเลย หลอกลวงนี่ ไปเที่ยวกันเถอะหนุ่มๆของแม่
Oh, come on.
สวัสดี ขอตั๋วด้วยครับ ทุกอย่างเรียบร้อย แต่ทางเราไม่อนุญาตให้เอาหมาขึ้นเครื่อง รวมถึงสัตว์อื่นๆด้วย เอาไม่นะ แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะเอากระต่ายซ่อนน้อยไว้ในหมวก bye bye บ๊อบบี้ ไม่ต้องห่วงมันจะอยู่กับฉัน ขอพาสปอร์ตนะครับ เรียบร้อย
Thanks.
ตอนนี้ก็แค่ตรวจอีกนิดหน่อย เออ อะไรเนี่ย เอาไม่นะ ห้ามเอาสัตว์ขึ้นเครื่อง แต่ไม่ต้องห่วง สัตว์เลี้ยงของคุณจะอยู่กับเราจนกว่าคุณจะกลับมา สวัสดีครับ ขอตรวจหมวกหนะครับ งั้นเดี๋ยวจะแสดงมายากลให้นายดู โอมโอมพาสปอร์ตออกมา โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง งั้นขอตรวจหมวกของคุณหน่อยครับ แปลกจัง โทษทีผ่านไปได้เลย ไม่มีข้างหลังด้วย โอเค สวัสดี ยินดีต้อนรับค่ะ อืม เซ็งจังกระต่ายของฉันต้องอยู่คนเดียว ขออนุญาตนะสาวน้อย แต่ฉันรู้วิธีช่วยเธอ แค่โบกนิ้วสะบัดหน่อย แล้วเพื่อนตัวน้อยของเธอจะมาอยู่กับเธอทันที ฉันว่า ฉันจับมันได้แล้ว มันอยู่นี่ไง ว้าว ขอบคุณ ตอนนี้พวกคุณจะได้บินไปกับฉันแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อย ไม่มีสัญญาณของสัตว์ สวัสดีครับ ก็นะ มีประกาศอยู่ทุกที่ เห็นทีว่าต้องตรวจตะกร้าสักหน่อย
Oh my god.
โอ้ไม่นะ แมวฉันอยู่ข้างใน นึกออกแล้วอ๋อคุณคะมีใครบอกคุณไหมว่าคุณหล่อมาก ขอฉันถ่ายรูปคุณได้ไหม ก็ทำไมจะไม่ล่ะ แต่แป๊บหนึ่งนะ ฉันขอหวีผมก่อน ตอนนี้ก็เรียบร้อย โอ้เยี่ยมไปเลย มันได้ผล สิ่งที่เหลือตอนนี้ก็แค่รีบขึ้นเครื่องอ๋อโทษทีต้องไปแล้วค่ะ นี่ นี่มันอะไรกันตะกร้าเปล่าเหรอ ฉันได้กลิ่นสัตว์เลี้ยง ไงสวัสดีค่ะ เยี่ยมขึ้นมาเลย ถึงที่นั่งแล้ว ตอนนี้ก็ก้าวไม่ได้แล้ว เจ้าแมวน้อย โอ้ น่ารักจัง ขอฉันจับได้ไหม แน่นอน เด็กดีอ๋อฮะฮะจิ๊เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันเป็นภูมิแพ้งั้นเหรอ ฮะฮะจิ๊
Thank you.
สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัย สวัสดีครับขอดูเอกสารหน่อย มาสแกนกันหน่อย คุณเอาสัตว์มาด้วยหรือเปล่าฉันไม่คิดงั้นงั้นก็เข้าไปได้เลยเดี๋ยวก่อนนะ เขาจับฉันได้แล้ว แฮมสเตอร์ก็ไม่ยกเว้น ห้ามนำสัตว์ขึ้นเครื่องทุกชนิด โอ้ยจริงจัง ทำไมที่นี่เข้มงวดจังเลยฉันว่าฉันเอากบของฉันขึ้นไปไม่ได้แน่ๆฉันต้องมาคิดแผนสักหน่อย ฉันมีหนังสือที่เคยอ่าน และฉันจะดัดมันแปลงสักหน่อยเพราะฉันไม่อ่านมันอยู่แล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็แค่เอากบใส่เข้าไปข้างใน เย้ <laughs> เราไปจุดตรวจกันเลย โอเค นี่ต่อของฉันค่ะไปได้หรือยัง ได้หลังจากที่คุณผ่านเครื่องสแกนสก่อน ดูน่าจะไม่มีอะไร
Okay.
โอเคผ่านไปได้
Hello! Come on!
ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบิน นี่ไงที่นั่งของฉัน ฉันจะเอากระเป๋าไว้ข้างบนก่อนจะได้ไม่ขวางทาง เราพร้อมจะบินแล้ว โอ้เยี่ยมพวกเขาจับเราไม่ได้ เป็นยังไงบ้างเจ้าหญิงกบของฉันอ๋อ นี่มันอะไรกันมันกระโดดขึ้นมาบนหัวของฉัน ช่วยด้วย Hello! สวัสดีนี่ตัวฮะ เป็นไงบ้างเกชาแกโอเคไหม โทษทีครับแต่เกชาไม่ได้ไปไหน อย่างน้อยก็ที่เครื่องบินห้ามนำสัตว์ทุกชนิดขึ้นเครื่อง เธอได้ยินไหมห้ามนำสัตว์ทุกชนิดขึ้นเครื่อง โอ้ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เร็วเข้าฉันต้องการให้เธอช่วย ฮึม แบบนี้เขาอย่างชั่ว สวัสดีฮะ ขอดูตั๋วหน่อย เออเออ ฉันว่ากิ้งก่ามันกำลังเดินออกมาเล่น คุณครับทุกอย่างเรียบร้อยไหม ทุกอย่างเรียบร้อยดี ก็แค่ จักรจี้ อ้า เขาเป็นอะไรเหรอ ฮะใช่แล้วเขาเพิ่งนึกถึงเรื่องตลกได้น่ะใช่ไหมอเล็กซ์ ฉันไม่เชื่อ ฉันขอดูหน่อยพวกเธอซ่อนอะไรไว้ ฉันรู้อยู่แล้วพยายามจะเอาสัตว์ขึ้นเครื่อง อ๋อ ดูสินั่นอะไรนะ ออกไปจากที่นี่กันเถอะแล้วเข้า พวกเขาไปไหนแล้ว เราก็ไม่รู้ พลาดจนได้ สวัสดีค่ะตั๋วของฉันค่ะ เรียบร้อย
Thanks.
หรือว่าไม่ ปลาทองเหรอไม่ไม่ได้ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องเอาปลามาไว้กับฉันก่อนเดี๋ยวฉันจะดูแลเอง ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันต้องแยกจากงูหลามของฉัน เขาบอบบางมาก แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว หลีกทางหน่อยค่ะ นี่เอกสารของฉันปล่อยฉันขึ้นเครื่องเร็วเข้า ฮึม นี่มันอะไรกัน ห้ามเอาสัตว์ขึ้นเครื่อง ไม่ใช่ตอนที่ฉันทำงานโอ้โอ้กล้าได้ยังไง เชิญเข้ามาเลยครับโทษทีครับ เอาละ โอ้ที่นั่งของฉัน
What?
เอาไม่นะงู มันไม่มีพิษภัยนะ